ไก่บ้านทุกคน ไก่บ้านนี่ เอ๊ะไก่บ้านนี่โลเท่าไหร่นะ โลเท่าไหร่ เนี่ย โลเท่าไหร่นะ อ๋อโลร้อยห้าสิบบาทเพื่อน พวกหอยในวันนี้สั่งเบอร์แปดสิบบาท โลละแปด โลละแปดสิบบาททุกคนสั่งไปห้าโล ห้าโลแปด โลละแปดสิบบาทเขาตักยัง ใส่ใส่ถุงแล้ว อันนี้โลละแปดสิบบาทและอันนี้ก็โลละหนึ่งร้อยโลร้อย ร้อยสิบบาทหัวใหญ่ใหญ่เลยผมใหญ่มากเลย โอ้ใหญ่มาก หัวใหญ่ ถ้าต้องการแมงเนาะทุกคนอันนี้หนัง หนังวัวทุกคนแกงขี้เหล็กเนาะ โอ้โหดู สด สวยมากทุกคนปูอันนี้ปูนาดองทุกคนปูนาดอง ของเขาสดเขาสวยจริงๆทุกคนขายหมดทุกวัน หอยเชอรี่โอ้เอาไปล้างมาเหรอ โอ้ล้างให้อย่างสวยเลยทุกคน เออสวยทุกอย่างของร้านนี้ร้านเจ๊เอี้ยงตลาดไททุกคน ตอนนี้เขากำลังกรอกแล้วกรอกถุงละครึ่งโล จะกรอกถุงละครึ่งโลทุกคน กรอกแล้วทุกคน อยู่กับแม่ค้า <coughs> ขายหอยแล้วตอนนี้ทุกคน อือหือ แมงแมง เนี่ยตระกูลแมงทั้งนั้นต้องการแมงอะไรก็ได้เนี่ยผู้จัดการอยู่ผู้จัดการผู้จัดการใหญ่ของเรา ร้านเจ๊เอี้ยงตลาดไท ร้าน ร้านเจ๊เอี้ยงตลาดไททุกคนขายพวกตระกูลแมงเนาะทุกคน สวยงามมาก ตอนนี้เขากำลังกรอก ใส่ถุงถุงละครึ่งโลทุกคนถุงละครึ่งโล นี่ก็ร้านสาครทุกคน สาคร ร้านปลาปล่อย สาครตลาดไททุกคน ต้องการหมูป่าหมูป่าก็ร้านด้านนี้ทุกคน
สวัสดีเพื่อนๆหลังจากเราไปซื้อปลามาเสร็จแล้วเราก็มา ถึงร้านแล้วนะครับผมมาอยู่กับบุญหลงแล้วตอนนี้นะครับผม อยู่ที่ตลาดลาวดอนเมืองอยู่ที่ร้านซ่อมพัดลม เหมือนเดิมทุกคนตอนนี้ บุญหลงก็ กำลังเดินโชว์ ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันทุกคน นะครับผมนี่คือโฉมหน้าบุญหลงมาแล้ว บุญหลงมาแล้วนะครับทุกคนนะครับผมบุญหลงก็ไปให้กำลังใจ เพื่อนๆทีมงาน YouTube ด้วยกันนะครับ บุญหลงก็มีช่อง YouTube เหมือนกันกับพวกเราทุกคน บุญหลงมาแล้วยอดซับ แปดพัน กว่าทุกคน ขากล้องของบุญหลงก็มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผมทำไมจึงชอบใช้ตัวใหญ่อุ้ยหมาแมวมันเยอะทุกคนเวลาเราตั้งทำคลิป ทำอะไรกลัวมันจะ ล้มนะครับผมบางทีแมววิ่งมาชนน้องหมาวิ่งมาชนนะครับผมเพราะ ขากล้องตัวใหญ่เราสามารถ ช่วยได้นะครับผมขาตัวใหญ่นะครับ นี่คือร้านซ่อมพัดลมช่างนงทุกคน อยู่ตรงนี้แหละตลาดลาวติด ห้องน้ำสองด้านเลยทุกคน พร้อมด้วยถัง ขยะนะครับผมอืมเราอยู่ตรงนี้มีความสุขทุกอย่าง เสียอย่างเดียวครับผมรู้สึกว่า นั่งไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ กลิ่นถังเขาออกมาให้เราดม <laughs> ทุกคน ไม่เป็นไรครับผมเราอยู่กันมาหลายปีแล้ว ออกจากตลาดต่อมาเราก็มาหาซื้อปลาช่อนนาอยู่ที่ ข้างๆตลาด ฝั่งโขงตลาดวัฒนานันท์ตลาดเล็กๆน้อยๆทุกคน บังเอิญมาส่งนักเรียนทุกคนมาเห็นปลา คุณแม่ค้าเขาวางขายทุกคนนี่คือตลาดเล็กๆนะครับผมนั่งขายอยู่กับพื้นอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนแกสักหน่อยเนาะทุกคนว่าแกมีปลาอะไรขายบ้างทุกคนโอ้โหปลาช่อนทุกคน นี่คุณป้าบอกว่าปลาช่อนโอ้โห สดสวยรับรองไม่มีตายนะครับผม เราก็เป็นคนใจดีเสียด้วยใจบุญเสียด้วยทุกคนเราก็เหมาปลา คุณป้าทั้งหมดเลยปลาช่อนนามาจากอ่างทองทุกคนโอ้โห เยอะแยะมากมายทุกคนปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียนปูนา ทุกคนโอ้โหเยี่ยมมากเลยคุณป้าหากินสุดยอดจริงๆนะครับผมนี่คือชีวิต ของคนบ้านนอกอย่างพวก คุณป้าคุณเรานี่แหละครับผมนะฮะเออ ยกมือให้เลยสุดยอดมาก นะครับคุณป้า หรือคุณหนูนะครับผมคุณยายเลือกให้พอก่อนนะ เดี๋ยวคุณยายจะไม่ได้ปลาช่อน ให้แบ่งให้คุณยายสักหนึ่งตัวก่อนก็ได้โอ้โหปลานิลทุกคนน่าเผามาก ต้มใบมะขามอ่อนก็ได้ปลานิลเนาะทุกคน ปลาทับทิมก็ ถอดเกล็ดแล้วทุกคนตัวละ เจ็ดสิบบาท ทุกท่านนะครับผมคุณป้าแกก็เอาไปหนึ่งตัว คุณยายกำลังต้มอยู่ก็แบ่งให้ไปสักตัวหนึ่งเนาะ แล้วนอกนั้นเรายึดหมดเลยเหมาหมดเลยทุกคน นะครับผมเราเหมาเอาไปปล่อยนะครับผมอืมปล่อยสะเดาะเคราะห์นะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมที่แวะมา ชม YouTube ช่อง นงดอนเมืองชาแนลนะครับผมก็ขอบคุณมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะลงคลิปอะไรไปก็ดูให้หมดนะครับผมจะดีไม่ดีก็ช่างมันเนาะทุกคน นะครับผมทำอย่างไรอย่างน้อยเราก็ได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน นะครับผมยังไม่พอนอกนั้นเราก็ไปชมคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับผม YouTube ไม่ได้บอกไม่ได้ห้ามว่าเราลงคลิปไปไม่มีคนดูนะครับผม ยังไง YouTube เขาก็ตรวจสอบให้เราให้ดวงตาเรา ให้เราทำมาหากินก็ไปนะครับผมเราอย่าทำผิดกฎก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆจ๋า นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่แวะมาให้กำลังใจขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ ไปแล้วเด้อนะครับผมคุณป้านะครับผมขอบคุณครับคุณป้านะครับผมขอให้คุณป้าขายดีนะครับผม สาธุทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ